พาดหัวข่าววันนี้ ราคาน้ำมันวันนี้ 2 เมษายน 2563 ราคานี้ลดสุดๆในรอบปีกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้มีข่าวราคาน้ำมันมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel ราคาน้ำมันปั๊มบางจากแก๊สโซฮอล์95 ลิตรละ 18 บาท 25 สตางค์แก๊สโซฮอล์ E20 ลิตรละ 15 บาท 24 สตางค์แก๊สโซฮอล์ E85 ลิตรละ 14 บาท 84 สตางค์แก๊สโซฮอล์91 ลิตรละ 17 บาท 98 สตางค์ดีเซลธรรมดาวันนี้ลิตรละ 20 บาท 49 สตางค์แก๊ส NGV ลิตรละ 15 บาท 31 สตางค์ดีเซลพรีเมียมลิตรละ 24 บาท 36 สตางค์ดีเซล B20 ลิตรละ 17 บาท 24 สตางค์ดีเซล B10 วันนี้ 17 บาท 49 สตางค์ครับ ราคาน้ำมันปตทวันนี้แก๊สโซฮอล์95 ลิตรละ 18 บาท 25 สตางค์แก๊สโซฮอล์ E20 ลิตรละ 15 บาท 24 สตางค์แก๊สโซฮอล์ E85 14 บาท 84 สตางค์แก๊สโซฮอล์91 ลิตรละ 17 บาท 98 สตางค์เบนซิน 95 ลิตรละ 25 บาท 66 สตางค์ดีเซลธรรมดาลิตรละ 20 บาท 49 สตางค์แก๊ส NGV ลิตรละ 15 บาท 31 สตางค์ดีเซลพรีเมียมลิตรละ 24 บาท 34 สตางค์ดีเซล B20 ลิตรละ 17 บาท 24 สตางค์ดีเซล B10 ลิตรละ 17 บาท 49 สตางค์ครับ